สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับครูปองกับคณิตศาสตร์เพิ่มในเรื่องบทที่ 2 พหุนามนะครับพหุนามก็คือตัวเลขทางคณิตศาสตร์จำพวกหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขคูณกับตัวแปร แล้วก็มีเรื่องของเลขชี้กำลังเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เป็นการฝึกในการที่เราจะมองแล้วก็มอบ เหตุผลต่างๆ ในการมองตัวเลขนะครับเอาละครับก่อนที่จะไปเรียนรู้กัน ในแบบฝึกหัดนะครับ เอาไปใช้ต่างๆเนี่ย เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนเนาะว่าพหุนามเนี่ยมันคืออะไรนะครับ อย่างที่บอกครับว่าในเมื่อมันชื่อว่าพหุนาม พหุแปลว่าหลายนะครับ แสดงว่ามันต้องมาจากสิ่งเล็กๆหลายๆอันที่รวมกันนะครับ สิ่งเล็กๆที่ว่าชื่อว่าเอกนามครับ เหมือนกับภาษาอังกฤษคือเอกพจน์กับพหุพจน์นั่นเองเนาะ ตรงนี้นะครับ ครูย้อนให้เลยนะ เอาล่ะ ทีนี้เอกนามเนี่ยคืออะไร เอกนามก็คือตัวเลขกับตัวแปรที่เขียนคูณกันอยู่ เช่น 4 หรือลบ4ก็ได้ที่ติดลบ คูณกับตัวแปรนะครับ คูณกับอะไรดีล่ะ z ละกัน ซึ่ง z ยกกำลัง 4 อยู่ แล้วเลขธรรมดาของเราเนี่ยนะครับ ที่อยู่ข้างหน้าก็คือเลขลบ4แล้วการคูณของตัวเลขกับตัวแปรเนี่ยเราไม่นิยมใส่เครื่องหมายคูณครับ ดังนั้นเราจะเขียนว่าลบ4 z ยกกำลัง4แบบนี้นะครับ เราก็จะมองว่าก้อนนี้คือเอกนามก้อนหนึ่งนะครับ เป็นเอกนามก้อนหนึ่ง ทีนี้เอกนามก้อนหนึ่งเนี่ยต้องทำยังไงต่อ เวลาเรามองนะครับ มันจะประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ ดังนี้ครับ อันดับที่1นะครับ ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าเราเรียกมันว่าสัมประสิทธิ์ ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าเราเรียกว่าสัมประสิทธิ์ครับนะ ตัวต่อมาที่อยู่ตามหลังเราเรียกว่าตัวแปร ตัวแปร ซึ่งตัวแปรจะมีกี่ตัวก็ได้นะครับ ในเอกนามนะครับ จะมีกี่ตัวก็ได้ และเรียกตัวข้างบนว่าเลขชี้กำลังของตัวแปร เลขชี้กำลังของตัวแปรนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ นอกจาก3ส่วนประกอบนี้แล้วก็ไม่มีส่วนอื่นใดๆประกอบอีกแล้วนะครับถ้ามันมีเอกนามอยู่ 2-3 ตัวมาเรียงต่อกันที่มันคากันไว้ลบบวกลบกันไม่ได้ซึ่งเราจะเรียนต่อไปเนี่ย ไอตัวที่เราเขียนคาไว้เราเรียกว่าพหุนามครับ ฉะนั้นก่อนจะไปถึงตรงนั้นต้องรู้จักเอกนามให้ดีซะก่อนนะ สัมประสิทธิ์คือตัวเลขที่อยู่หน้าตัวแปรและตัวเลขที่เราเรียนรู้มาในชีวิตของเราเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างก็จะมีจำนวนเต็มบวก มีเลข0มีจำนวนเต็มลบมีเศษส่วน มีทศนิยม และก็มีเลขยกกำลัง มาหมดเลยครับที่เรียนในคณิตศาสตร์พื้นเทอมหนึ่งมาหมดทุกอย่างเลยมาเป็นสัมประสิทธิ์ขนาดได้หมดเลยเช่น2 4 10 100เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกได้หมดเลยเลข0ก็คือเลข0เนาะตัวเดียวเครื่องเลขติดลบอะลบ2ลบ4ลบ10ลบ100ร้อยมาจากทางซ้ายเลยเห็นไหม นะ เศษส่วนเช่นอะไรบ้างเศษ1ส่วน2เศษ3ส่วน8เศษ5ส่วน7เศษ100ส่วน3เป็นเศษเกินนะก็ได้นะครับ ทศนิยมครับ 0.6 0.25 0.01 ซึ่งไอ้พวกนี้จะติดลบก็ได้นะครับไม่ผิดนะ เลขกำลังครับ2กำลัง5ลบ2ทั้งหมดกำลัง4 3กำลัง7ลบ4กำลัง6ได้หมดเลยนะครับตามนี้มาเป็นสัมประสิทธิ์ได้หมดเลยเวลาดูนะครับเวลาดูให้ทำการผ่าแบ่งระหว่างฝั่งตัวเลขกับฝั่งตัวแปรและมันจะมีติ่งหนึ่งห้อยอยู่ข้างบนเสมอ นะครับ โอเคไหมนี่คือเอกนาม เป็นส่วนประกอบของเขา นะ ทีนี้ครับนอกจากส่วนประกอบของเอกนามเนี่ยมันจะเป็นดังนี้แล้วนะครับมันยังเกิดเหตุการณ์ที่ว่า ถ้ามันหายไปบ้างมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูกันในแบบฝึกหัดแต่ละข้อไปเลยนะครับ แบบฝึกหัดนี้เป็นงานชิ้นที่1ของสัปดาห์นี้นะครับควรจะลอกลงสมุดและทำได้หมดแล้วนะครับสำหรับห้องที่เรียนคณิตเพิ่มกับครูนะส่วนห้องที่เรียนคณิตพื้นก็ดูย้อนหลังไปเล่นๆแล้วกันเนาะ เอาละครับข้อที่1ครับเลขธรรมดาเลขลบ1ข้อที่2ก็เลข1นะครับข้อที่3ลบ 0.17 เนี่ยเป็นเลขธรรมดาหมดเลยเราเรียนมาตั้งแต่ประถมแล้วจริงไหมอ่ะมาเริ่มกันครับ สัมประสิทธิ์คือตัวเลขที่อยู่หน้าตัวแปรนี่คือลบ1นี่คือ1คู่แล้วตัวแปรมันไปไหนอะ ถ้าข้อใดไม่โชว์ตัวแปรถือว่าให้เป็นตัวแปร x แต่ยกกำลัง0 อย่างนี้เลยครับให้ถือว่าเป็นตัวแปร x ยกกำลังศูนย์และเป็นตัวแปรตัวอื่นได้ไหม ได้ครับ ได้นะไม่ใช่ไม่ได้แล้วแต่นักเรียนเลยแต่ว่าไม่ว่าตัวแปรเป็นตัวใดก็ตามเมื่อยกกำลังศูนย์แล้วจะมีค่าเป็น1เนี่ย x กำลังศูนย์ก็มีค่าเป็น1ไปคูณกับลบ1ก็คือเลขลบ1นั่นเอง x กำลังศูนย์มีค่าเป็น1ไปคูณกับ1ก็คือ1คือตัวมันเอง x กำลังศูนย์มีค่าเป็น1ไปคูณกับลบ 0.17 ก็ได้ 0.17 คือตัวมันเอง ฉะนั้นแล้วตัวเลขทุกตัวที่เราเรียนมาตั้งแต่อนุบาลที่เรานับเลข1 2 3 4 5นู่นนี่นั่นเราถือว่ามันคือ เอกนามซึ่งมีเลข ยกกำลังของตัวแปรเป็นเลข0นะครับมีตัวแปรตามท้ายยกกำลังศูนย์อยู่นะ เอาล่ะมาดูกันเพราะฉะนั้นเลขชี้กำลังของตัวแปรคือเลข0นี่ก็เลข0และนี่ก็เลข0ตัวเลขธรรมดานะครับจึงเป็นตัวเลขเป็นสัมประสิทธิ์ไปเลย ตัวแปรยกกำลัง0นะครับ คำนี้นะครับดีกรีคืออะไร ดีกรีนะครับคือ ผลบวก เลขชี้ กำลัง ของ ตัวแปร เฮ้ยแล้วมันคืออะไรผลบวกเลขชี้กำลังของตัวแปรหาจากไหน มันก็คือเอาไอ้ช่องเนี้ยที่เราฝึกมองเนี่ยเอามาบวกกันฉะนั้นนักเรียนต้องมองให้ออกก่อนถ้ามองไม่ออกเราจะหาดีกรีไม่ได้นะครับแล้วดีกรีมีประโยชน์ยังไงตอนนี้มันยังไม่มีประโยชน์เพราะว่าเรายังเรียนเรื่องเอกนามอยู่แต่เมื่อเราเจาะลึกเข้าไปถึงเรื่องพหุนามดีกรีจะมีประโยชน์แน่นอนครับเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้น นะครับ ฉะนั้นดีกรีตอนนี้0มีอยู่ตัวเดียวก็คือ0 0มีอยู่เดียวก็คือ0และ0มีอยู่ตัวเดียวก็คือ0เสร็จแล้ว3ข้อนะครับ ต่อมา ตัวแปรเดี่ยวๆบ้างเช่นตัวนี้โผล่มาเป็น x ตัวเดียวนะครับข้ออื่นก็มีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเนาะ ถ้าตัวแปรโผล่มาโดยที่ไม่มีเลขชี้กำลังถือว่าเป็นเลขชี้กำลังเลข1ส่วนข้างหน้าตัวแปรนะครับก็ถือว่าเป็นเลข1นะครับ โอเคไหมเพราะว่า x กำลัง1ก็คือตัว x 1มาคูณ x ก็ได้ x ฉะนั้น สัมประสิทธิ์ก็คือเลข1นะครับใส่ไปหน้าตัวแปร นะ เลขชี้กำลังของตัวแปรก็คือเลขตัวบนนี้ก็คือเลข1ดีกรีก็1ด้วย แล้วข้อไหนที่เป็นแบบนี้อีกนะครับ เช่นข้อ 9 ข้อ 9 มีแต่ตัวแปรกับเลขยกกำลังแต่ตัวข้างหน้าหายไป เราเติมไปเลยครับเลข 1 ฉะนั้นลบกับ 1 สัมประสิทธิ์จึงเป็นลบ 1 เครื่องหมายลบจะเป็นของสัมประสิทธิ์นะครับ จะไม่ไปเกี่ยวข้องกับตัวแปรใดๆทั้งสิ้นนะ t กำลัง2เลขชี้กำลังของตัวแปรตัว t ก็คือกำลัง 2 ในขณะที่ตัว y โชว์เลขชี้กำลังไหม ตัว y ไม่โชว์เลขชี้กำลังถือว่ายกกำลัง 1 จึงมีเลขยกกำลัง 2 ตัวคือ 2 และ 1 ดีกรีเกิดจากการเอาเลขชี้กำลังที่ว่านี้ มาบวกกันนะครับ ฉะนั้นดีกรีคือ 3มันเป็นแบบนี้นะครับ โอเคเนาะ งั้นเรามาทำกันเลยนะครับ ผ่าปั๊บ ดีกรีไม่รู้ อะไรยังไม่รู้ต้องเติมทีละอย่าง สัมประสิทธิ์คือ8ส่วน3เลขชี้กำลังตัวแปรคือเลข 4 มีตัวอื่นไหมไม่มีดีกรีจึงเป็น 4 ตรงนี้นะครับ ผ่าลงมาปึ้ง ตัวเลขข้างหน้าคือสัมประสิทธิ์เป็นลบ5 x ไม่มีเลขชี้กำลังถือว่ากำลัง 1 ดีกรีก็ 1 ลบ x ส่วน3นะครับ อันนี้อาจจะดูยาก เอ๊ะครูจะเอาอะไรที่อยู่ข้างหน้ามาใส่ดี นั่นเลยครับหน้า x ถือว่ามี 1 ตลอดจริงไหม ฉะนั้นมันคือลบ1ส่วน3คูณกับ x มันคือลบ1ส่วน3ฉะนั้นสัมประสิทธิ์ก็เป็นลบ1ส่วน3นะ อะไรที่ตัดถ้าเราตัดแนวตรงไม่ได้เราลองตัดแนวทะแยง เห็นไหมลบ1ส่วน3มันไปอยู่ด้วยกัน ส่วนตัว x มันแยกออกมา ตัว x ก็ยกกำลัง1ดีกรีก็ 1 ข้อนี้ผ่าลงมาปั๊บ สัมประสิทธิ์คือเลข2 y กำลัง1 z กำลัง2มี1กับ2ดีกรีจึงเป็น3นะครับ ข้อที่10ครับ ผ่าปั๊บ3กำลัง2เป็นสัมประสิทธิ์นะ y มีกำลัง7 z มีกำลัง2เอ๊ะครูทำไมไม่เอาเลขชี้กำลังตรงนี้มาด้วย อย่าลืมว่าเราใช้เลขชี้กำลังของตัวแปรเท่านั้น จึงนับเป็นดีกรี9โอเคยังครับ ตรงนี้สัมประสิทธิ์ก็ลบ1ส่วน5นะ ก็เป็นลบ1ส่วน5นะ จากนั้นก็มีอะไรอีกล่ะ เลขชี้กำลังของตัวแปรก็มี2กับ3ฉะนั้นดีกรีเป็น5ข้อนี้ข้างหน้าไม่มีอะไรอยู่ถือว่ามี1อยู่ x กำลัง3 y ยกกำลัง1ดีกรีจึงเป็น4ต่อมา ลบ yz ถือว่าข้างหน้าเป็นลบ1 y กำลัง1 z กำลัง1รวมกันเป็นดีกรี2ข้อที่14ลบ1นำหน้า x กำลัง2 z กำลัง2ได้ดีกรี4ต่อมาข้อ15 13ส่วน6เป็นสัมประสิทธิ์นะครับถ้าเกิดในช้อยไม่เจออันนี้สามารถทำเป็นจำนวนคละได้เพราะเป็นจำนวนธรรมดานะครับ s กำลัง3 t กำลัง4ดีกรี7นะครับ ข้อที่16สัมประสิทธิ์ลบ4 x กำลัง3 y กำลัง3ดีกรี6อันนี้7ส่วน3 q กำลัง1 r กำลัง1ดีกรี2และข้อสุดท้ายข้อที่18ข้างหน้าสัมประสิทธิ์เป็นลบ2ยกกำลังติดลบ3 x ตัวเดียวกำลัง3ดีกรีเลข3แยกให้ออกตามนี้นะครับ เอาละครับทีนี้ในเมื่อเอกนามมันเป็นตัวเลขธรรมดา ในเมื่อเอกนามมันเป็นตัวเลขธรรมดานะครับในวงการคณิตศาสตร์มันเป็นตัวเลขธรรมดาเลยที่มีแค่มีตัวแปรมาตามท้ายและมีเลขชี้กำลังมานะครับในเมื่อมันเป็นตัวเลขเป็นจำนวนเนี่ยมันก็ต้องนำมาบวกลบคูณหารกันได้นะครับโดยเราจะเริ่มเรียนจากการบวกลบก่อนนะครับการที่เอกนามจะบวกลบกันได้เอกนามนั้นต้องเป็นเอกนามคล้าย ต้องเป็นเอกนามคล้ายคำนี้นะครับ และเอกนามคล้ายคืออะไร เอกนามคล้ายคือเอกนามที่ตัวแปรเหมือนกันโดยตัวแปรนั้นต้องมีเลขชี้กำลังที่เหมือนกันด้วยหรือพูดสั้นๆว่าต้องเหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยนะครับเช่น เนี่ยนี่ก็ x นี่ก็ x เห็นไหมครับอย่างนี้ถือว่าเป็นเอกนามคล้าย ตัวแปรก็คือตัว x 8y 10 10y แบ่งสัมประสิทธิ์ออกเหลือตัวแปรเหมือนกันไหมเหมือนกันเป็นเอกนามคล้าย ข้อที่3 6x กับ 6y ตัวแปรไม่เหมือนกันไม่เป็นเอกนามคล้ายลบ12บวก35ตัวเลขปกติบนโลกใบนี้เรียนตั้งแต่อนุบาลตั้งแต่ประถมเป็นเอกนามคล้าย ข้อนี้ตัวแปร x กำลังสองเหมือนกันข้างหน้าเป็นตัวเลขธรรมดาเป็นเอกนามคล้าย ข้อที่ 6 ข้างหน้าเป็นเลข 5 ข้างหลังเป็นเลขลบ2แต่มีนามสกุลมีตัวแปรเหมือนกันคือ yz แสดงว่าเป็นเอกนามคล้าย ข้อนี้สำคัญโปรดจับตามองให้ดีข้อที่ 7 มี x กับมี y 2 อย่างเหมือนกันแต่ปริมาณไม่เท่ากัน เพราะอันนี้คือ x กำลังสอง y กำลังหนึ่ง ในขณะที่อันนี้คือ x กำลังหนึ่ง x กำลังหนึ่ง y กำลังสองฉะนั้นแล้วตัวแปรไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆจึงไม่คล้าย นะครับ ข้อต่อมาตัวเลขตัวแปรเหมือนกันอย่างกระแกะทุกประการแสดงว่ามันคือตัวเดียวกันนั่นแหละเป็นเอกนามคล้าย ข้อต่อมาอันนี้เป็น x กำลัง4 y กำลัง1อันนี้ x กำลัง1 y ยกกำลัง4ถือว่า คล้ายไหม เลขชี้กำลังแตกต่างกันในแต่ละตัวแปรถือว่าไม่คล้ายและข้อสุดท้าย tx กำลัง3เป็นเอกนามคล้ายโอเคไหมครับมีข้อที่ไม่คล้ายก็คือข้อ3ข้อ7แล้วก็ข้อ9จำดีๆนะมันมีผลต่อการทำการบ้านอันต่อไปนะครับใบนี้เป็นใบที่2ของที่นี้แล้วล่ะและเป็นใบสุดท้ายนะครับ เรามาดูเรื่องของการบวกลบเอกนามนะครับไปดูการบวกก่อน เนื่องจากเมื่อกี้เราบอกว่าข้อ3ไม่คล้ายแสดงว่าข้อ3บวกกันไม่ได้ข้อไหนที่บวกกันไม่ได้ ลอกโจทย์มาไว้นะครับ นะมีข้อไหนไม่ได้อีกไหมเมื่อกี้ที่ติ๊กไว้ถ้าใครเหลือไปทันจะรู้ว่าข้อ7ก็ไม่คล้ายตอบเลย 2x กำลัง 2y บวก xy กำลัง2ครูปองไปเอาเครื่องหมายบวกมาจากไหนเอามาจากของเดิมที่เขามีมาให้นะครับ ต่อมา 2y กำลัง5 2y กำลัง5อันนี้คล้ายกันเนาะแล้วก็ข้ามไปมีข้อไม่คล้ายข้อไหนอ๋อข้อ9นะครับ x กำลัง4แต่อันนี้ x กำลัง1อันนี้ y กำลัง1อันนี้ y กำลัง4ไม่คล้ายกันแต่ เป็นไงครับเครื่องหมายชนกันใช่ไหมแกะวงเล็บซะ ลบ 7x กำลัง 4y ลบ 7x y ยกกำลัง4นะจะได้ดูแบบว่าใกล้ชิดสนิทสนมกันนะครับเอาเครื่องหมายวงเล็บออกเอาเครื่องหมายข้างในชนกันนะครับ3ข้อเรียบร้อยนะ แล้วเขาให้ทำอะไรเขาให้บวกกับลบกันข้างนี้ครูให้บวกตามเครื่องหมาย อันนี้บวกเจอลบก็เป็นเครื่องหมายลบมีอยู่4ลบ9แสดงว่าติดลบ 5x ข้อนี้ 8y บวก 10y ได้ 18y อันนี้ลบ12บวก35ได้13นะครับ ไม่สิ ต้องได้23นะครับ ข้อต่อมาได้ 5x กำลัง2เอาเฉพาะสัมประสิทธิ์หรือตัวเลขข้างหน้านั่นแหละมาบวกลบกันนะครับ ข้อที่6นะ5ลบ2เหลือ 3 y z นะครับ ข้อนี้ก็ 4y กำลัง 5 การบวกลบเลขชี้กำลังของตัวแปรไม่เปลี่ยนนะครับ มันจะไปเปลี่ยนตอน ที่คูณหารกัน ฉะนั้นอันนี้ไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ลอกมาได้เลยนะ อันนี้ลบ4บวก3ก็ได้ลบ1 t x ยกกำลัง3นะครับ ขอโทษทีตกขอบเนาะเมื่อกี้มองไม่เห็นไม่เป็นไรนะ น่าจะฟังได้อยู่ ต่อมาครับ เมื่อกี้การบวกใช่ไหมครับ คราวนี้เป็นการลบนะครับ พร้อมนะครับ ลบเจอลบเป็นบวกนะ4บวก9เป็น13นามสกุล x 8y ลบ 10y ติดลบไป 2y 6x ลบ 6y อันนี้ลบกันไม่ได้เพราะไม่คล้ายเป็น 6x ลบ 6y เหมือนเดิม ลบ12ลบ35เดิมเป็นหนี้12คราวนี้เป็นหนี้อีก35หนี้บานปลายใหญ่โตเป็นลบ47ข้างล่างมี 3x กำลัง2ลบ 2x กำลัง2เหมือนกันเลยเป็นเอกนามคล้ายลบกันเหลือ 1x ยกกำลัง2แต่1นิยมเขียนหน้าตัวแปรไหม1ไม่นิยมเขียนหน้าตัวแปรเขาจึงเอาอันนี้ออกแล้วเหลือเฉพาะ x ยกกำลัง2นะครับ อันนี้ลบลบเป็นบวก ตัวแปรเหมือนกันบวกกันได้เป็น 7y z นะอันล่างต่อมาอันนี้ไม่ขายลอกโจทย์มาเหมือนเดิม 2x กำลัง 2y ลบด้วยนะครับ x y ยกกำลัง2นะ ข้อต่อมา 2y กำลัง5ลบ 2y กำลัง5หน้าตาเหมือนกันลบกันได้0นะครับ ต่อมาลบจะลบเป็นบวก ตัวแปรเหมือนกันไหมไม่เหมือนนะครับก็ลอกโจทย์มา โอเคนะครับ เอาละไปข้อสุดท้ายกันลบ 4tx กำลัง3ลบอีก 3tx กำลัง3ได้ลบ 7tx กำลัง3โอเคผ่านไหมครับตามนี้นะ โอเคนะครับ ก็ผ่านพ้นไปนะครับสำหรับเรื่องของเอกนามนะครับ และการบวกลบเอกนามนะครับ อย่าลืมไปทบทวนนะ สอบกลางภาคนี้ด้วยนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวครูพยายามทำแล้วก็อัพขึ้นเป็นออนไลน์ไป มีอะไรติดต่อครูในไลน์ส่วนตัวแล้วก็ใน Facebook กลุ่มได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ ว่าการเรียนก็สำคัญจริง แต่ว่าการพักผ่อนก็สำคัญอย่าหักโหมจนกระทั่งเสียสายตานะครับด้วยความเป็นห่วงทุกๆคนนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ